ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ วงดนตรีเล็กๆมีความฝันอยากมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง เคยผ่านไปผ่านมาแถวนครสวรรค์ผมไปมาหลายร้านนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไปร้านเล็กๆพวกเราก็ฝันเฮ้ย เมื่อไหร่เราจะได้มาเล่นร้านนี้วะ มันเป็นที่ที่แบบ มันเป็นที่ที่สมบูรณ์แบบอะที่นักดนตรีจะได้ขึ้นมา แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่นจริงนะครับเหมือนฝันของเราเลย กับร้าน ไอสัตว์กูก็จำไม่ได้ปิดหาพ่อมึงเหรอ ตะวันแดงมหาซนนครสวรรค์ขอบคุณครับ Put your hands up, put your hands up, put your fucking hands up. ฉันคิดจะฝันจะสรรจะหาว่าทางที่ฉันจะเกิดด้วยซุ้มในเสียงสำเนียงทำนองที่คิดว่ามันมาเจออยากเป็นนักร้องแต่สารรูปจะเอาอะไรไปสู้ใส่เสื้อมือสองสักเต็มแขนแล้วใครจะแลจะดูใครจะคิดว่าคนอย่างกูจะได้มายืนตรงนี้ชีวิตจบแค่ป.6 เล่นตลกอยู่บนเวทีเสือ What's my name กูแจ๊ส ไม่มีเวลาเตรียมใจถ่ายรูปใช่ไหมฮะอ่ะค่อยๆไปทีละ step นะครับใครอยากถ่ายภาพผมนะครับยกกล้องขึ้นมาพร้อมกันเอาภาพสวยๆกลับบ้านพร้อมกันทีเดียวนะครับโอเคนะครับอุตส่าห์เสียเวลาหลับเวลานอนมาดูพวกเราแจ๊สวงนี้มาเบียวกุ๊กนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
โอ้เธอหวาดเจียว ทุกคนนะทุกคนนะอยากเต้นมองมาข้างบนอยากเต้นมองมาข้างบนนึกท่าไม่ออกมองมาข้างบน ไม่รู้จะเต้นอะไรมองมาข้างบนครับ แล้วก็เต้นตามผมแบบนี้ อหนุ่มฟอนหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวหนุ่มหล่อจริงๆนะเนี่ย กูมาแล้วไปปากเล็กปากเล็ก สาวๆสังเกตถามณเดชน์ อหนุ่มฟอนกูไม่สนใคร ผมดีใจมากๆนะครับผมไม่ได้เก่งที่สุด ผมไม่ได้เป็นไอคอนและไอดอลของใคร อาจจะมีใครที่เก็บผมไว้บางคน แล้ววันนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ วันหนึ่งเราโด่งดังนะ วันหนึ่งผมไม่ได้โด่งดังผมก็ไม่ได้รู้สึกยึดติดอะไรด้วย ไม่ต้องจำผมเป็นใครผมไม่ได้แคร์ สิ่งแรกที่ผมทำมาตั้งแต่วันแรกคือผมทำงานเลี้ยงครอบครัวทำงานให้ลูก แล้วก็ทำงานให้ทุกคน เหมือนร้านจ้างเหมือนคนจ้างเราอะผมทำให้มันดีที่สุด บางทีเราไม่ต้องรู้จักใครที่โด่งดังก็ได้นะ มึงดังด้วยตัวเองได้ มึงประสบความสำเร็จด้วยตัวเองได้ ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ว่ามึงจงฟังให้ได้ เอาทุกคำดูถูกเขียนมาเป็น ว่าผลักดัน ว่าอย่าไปฟังคำคน ภาวนาว่าพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนไปถึงเส้นชัยทุกท่านเว้ย ผมไม่ใช่นักร้องนะครับ ผมแค่เป็นตลกที่ชอบร้องเพลง